อยากเปลี่ยนชีวิตแบบไม่เหนื่อยทำยังไง คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วการเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันใช้แรงต้าน เพราะคุณต้องเปลี่ยนทักษะออกจาก comfort zone มีหลายอย่างมากที่คุณต้องฝืนทำในช่วงแรก แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแบบไม่เหนื่อยนะพยายามหาแรงบันดาลใจเข้ามาช่วย เพราะยังไงเราอยากเปลี่ยนชีวิตเราต้องทำเรื่องที่ใหม่ทำทักษะที่ใหม่อยู่แล้ว มันมีความยากอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเอาแรงบันดาลใจในสิ่งที่ชอบ เรื่องที่คุณอินเข้ามาช่วย คุณจะลืมความเหนื่อยนั้นเลย เช่น สมมตินิดหน่อยบอกเฮ้ยนิดหน่อยชอบบิยองเซ่หาเงินมาได้เนี่ยทำตามเป้าหมายได้เนี่ยเพราะว่าอยากไปดูคอนเสิร์ตบิยองเซ่หรือบางคนแบบอยากพูดภาษาอังกฤษได้ในระหว่างทางที่ฝึกภาษาอังกฤษก็มีแฟนเป็นต่างชาตินึกออกปะหาแรงบันดาลใจหาความอินอะเข้ามาด้วย อย่างเช่นตอนนี้นิดหน่อยอยู่ที่ปูซานเกาหลีนะนิดหน่อยอยากมาเกาหลีมาก เพราะว่าติดซีรีส์ดูซีรีส์ดูแล้วอินยิ่งมายิ่งอิน พอยิ่งอินยิ่งได้แรงบันดาลใจนี่อัดคลิปไปเยอะเลยอะแล้วก็ลืมความเหนื่อยไปเลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยมากเพราะรู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่อิน แม้ในระหว่างทางเราจะรู้สึกว่ามันขรุขระมันยากเหมือนนิดหน่อยมาที่นี่นะคนบอกครูมันจะยากอะไรก็มาเที่ยวอันนี้มาเช่ารถขับเองด้วย ก็มีความท้าทายหลายอย่างที่กลัวๆอยู่เหมือนกันในตอนที่จะทำแต่พอมีความชอบว่าอยากมาเกาหลีอยากมาเที่ยวเกาหลีอยากมากินอาหารเกาหลีเพราะว่าเราติดซีรีส์เราอินอยู่ช่วงนี้ไอ้ที่เรากลัวว่าเราจะเช่ารถขับได้ไหมไอ้ที่เรากลัวเราจะทำอันนั้นได้ไหมความชอบมันมากกว่า ความเหนื่อยมันเลยลดลง แต่ถ้าคุณทำงานที่ไม่ชอบนะ นั่นแหละมันถึงทำให้คุณท้อทำให้คุณ burnout เพราะมันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งในชีวิตในการเติมเต็มหัวใจเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแบบไม่เหนื่อยเอาเรื่องที่อินเข้ามาช่วย ถ้าใครชอบเรื่องแบบนี้นะนิดหน่อยกำลังจะมีคอร์ส30 วิธีเปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดมาเป็นไฟล์เลยมาเป็นแบบฝึกหัดเลยว่าคุณทำยังไงเปลี่ยนชีวิตแบบสร้างสรรค์อะเปลี่ยนชีวิตแบบสนุกแล้วเราเรียนกัน 1 ปีเต็มเป็นคอร์สออนไลน์เรียนกี่ปีก็ได้เพราะว่าคุณดูซ้ำๆได้ใช่ไหมเราไลฟ์เดือนละครั้งเพื่อให้คุณไม่ลืมเป้าหมายชีวิต แล้วมีเกมสนุกๆที่ท้าทายเป็น worksheet ให้คุณทำในแต่ละเดือน มันจะมันมากเลย แล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตแบบมีความคิดสร้างสรรค์แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้คุณสำเร็จแบบไม่เหนื่อย เพราะคุณจะโฟกัสที่ความชอบและสิ่งที่รักมากกว่า ถ้าใครสนใจนะคะ ทักไปได้ที่ Line แอดนะครูนิดหน่อย @krunizznoi สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ